แจกสคริปต์ map ของ Grow a Garden นั่นเองนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ของทางค่าย Dipso Hub นั่นเองนะครับผม D E P S O นะก็จะเป็นหน้าต่างสคริปต์แบบนี้เลยนะ สคริปต์ธรรมดานะครับผมก็เป็นของทางค่ายใหม่เหมือนกันนะ ก็จะมีในหมวดของทางด้านเอ่อ Auto Plant นะครับผมก็มีการเลือกวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เอิ่มปลูกแบบอัตโนมัตินั่นเองนะก็เหมือนสคริปต์ทั่วๆไปนั่นเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Auto Event Harvest นะครับผมก็อีเวนต์เก่าแล้วเหรอมั้งอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Auto Buy เนี่ยผม Auto Buy Seed Buy อะไรต่างๆ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็กด Auto Buy ได้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ Auto Sell นะครับผม ก็สามารถขายของในคลังของเราต่างๆได้นะ ก็จะมีแบบว่าพวกขายสิ่งของต่างๆ เยอะแยะมากมายเนี่ยผมก็สามารถมาลองใช้กันได้เลยนะครับ อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน Auto Walk นะครับผมก็เหมือนแบบว่าใช้บอทเดินเองนะ เราไม่ต้องไปแบบคุมเดินเองเนี่ยผมมันก็จะแบบว่าเดินไปหาสวนของเรานั่นเองเนี่ยผมก็คือปักหมุดไว้ที่ศูนย์เอ่อของเรานั่นเองนะ ก็จะเป็นในส่วนของสวนนะ แล้วก็สามารถปรับ speed การเดินได้ด้วยนะครับผมนี่เลยก็อย่างผมเนี่ยปรับไปที่ประมาณ สามสิบเก้า นะ มันก็จะวิ่งแบบ สามสิบเก้า นั่นเองเนี่ยผมก็จะมีประมาณนี้เลยเนี่ยผมสำหรับของทางค่าย Dipso Hub นั่นเองนะ ก็ใครอยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถกดลิงก์คลิปใต้คอมเมนต์นี้ แล้วมาเอาสคริปต์ไปเล่นกันได้เลยนะครับ